จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี โอ้ย รีบทำงาน นี่ ดอกไม้เริ่ม โอ้ย <laughs> ดอกทิวลิปบานแล้ว เพิ่งเห็น เริ่มบานแล้ว ดอกไอ้นั่นก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ยายจะไปซ่อมกรง เอ้ยบ้านผัก แฟนยายเจอ ยายเดินหาจนไม่เจอ แผ่นดีนะวันนั้นไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวจะไปซ่อมบ้านผักด้วย แล้วก็ซ่อมเอ่อ กรงไก่ ไก่ขาวเนาะ เดี๋ยวจะไปดูโบนุ่นเจนออกไข่หรือเปล่า สามวันแล้ววันนี้ นี่ ยายคิดออก ยายก็เลยจะมา เอาบัน โอ้ยทำไมมันไม่ออกเลยยายจะไข ยายอยากได้อันเนี้ย อันเก่า อันใหม่ไม่มี นะ เดี๋ยวยายจะ เอาออกก่อน เดี๋ยวจะไปซ่อมใหม่ เป็นช่างซ่อม อันนี้เป็นช่างซ่อม โอ้เก้าอี้ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ <laughs> เก้าอี้ญี่ปุ่น ไอ้เก้าอี้ เกาหลี บานพับประตู จะไปเอาใส่ไอ้ที่ปิดเปิดกรงไก่น่ะ มันก่อนไม่ได้ทำแล้วไอ้ปิดเปิดในลวดนะ ลวดมันขาด
So viel Handschuh liegt hier.
นี่ แฟนยายไปเห็นอยู่นู่นนู่น อยู่มุมนู่นแต่ทำไมยายเดินไปหาหาไม่เจองง อยู่ข้างรั้วนั่นแหละ นะ จะใส่ยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวยายขอดูก่อนนะ โอ้ยใส่หมวกอะ มันรวมเกะกะ อันไหนด้านบนอันไหนด้านล่างละทีนี้ อ่าทีนี้ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าถ้าไม่ถอด ได้แล้วได้แล้ว คอยยัดเข้าไปทีละนิดทีละนิดนี่ งัดยัดเข้าไปอีกข้างหนึ่งได้แล้วข้างนี้ยังไม่เดี๋ยวไปเปิดไก่ให้เขาให้ออกไปมาข้างนอกก่อน นี่ยายจะซ่อมอันนี้ จะเอาบานบานพับมาใส่นี่เห็นไหมเปิดขึ้นเปิดไงเวลาเปิดอย่างเงี้ย มันจะทำให้ไอ้ตัวนี้มันขาดเนาะเนี่ย จะทำเป็นบานพับมาใส่เอา อร่อย ชอบกินยาเนี่ยปล่อยให้เขาอยู่นี่แหละเดี๋ยวยาย พามาเก็บไข่แล้วไปทำให้นั่นให้เสร็จก่อน โอ้ยมาขี้ใส่อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบเลยไก่มาขี้ใส่ตัวนี้นะ สามวันนะคะเนี่ยอยู่นี่นะไม่ต้องไปไหนนะ ได้แล้วเดี๋ยววันหลังยายจะไปหาไม้แบบนี้มา เนี่ยมาดามไว้แบบนี้เนาะ เวลามันลมเป่ามามันก็ติดตัวนี้เนาะนี่ข้างล่างข้างในมันมีอยู่เนาะแต่ข้างนอกมันไม่มี นี่ แบบนี้ สัก พวกนี้มันก็แน่นอยู่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ยายยังเอาอันนี้มาทับไว้เลยเวลาลมมามันก็กระพรึบครึบอันนี้มันสั้นมันไม่เป็นไรนี่ มันตัดตรงกลางอันนี้มันแผ่นยาวไปเลยเห็นไหมมันก็พรึบพรึบพรึบมันก็หลุดเพราะว่ามัน เหมือนไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นแผ่นบางๆอะเนาะ เนาะ อืม ไปไปซ่อมกรงไก่ต่อ เสร็จไปแล้วหนึ่งงานอากาศดีดีวันนี้ เดี๋ยวไปขุด หญ้าต่อ ให้เอาไอ้ตะปูออก ค้อนบ้านเขามันไม่เหมือนค้อนบ้านเรา มันค้อนกับค้อน
Große Rote.
Hier große Rode. Hier.
Ja, hier zum Ziehen.
โอเค ich habe gegeben. นี่ ค้อนกับค้อนเลยไม่มีที่ดึงตะปู ที่ดึงเขาก็ต่างหากนี่โอ้ยเดี๋ยวเอาไปให้เขาดึงก่อนเฮียมองไม่เห็นหรอก มันพูด
Hab's gefunden. Weißt du, wo es war?
โอ้
Unter den Heu. Hatte ich unten, dass das Heu oben bleibt, reingesteckt. Das sind doch die neuen Bretter. Nee, doch neue Bretter.
นี่นี่ Ja, ich habe gesehen, dort neue Name genommen. Bei
Das haben wir hier auch. Nicht so leicht, hm? Nicht so leicht.
Ja, lei, wenn du darf ich schön Hol genommen.
Wenn ich, wenn es leicht wäre, würde ich selber machen, sagt er.
เขาบอกไม่ไม่ง่ายนะยัง
Ist das hier Katsch oder ist das jemand anders?
Ich weiß nicht. เขาบอกว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดนะทำยายบอกว่าง่ายถ้าให้ฉันเอาไม้ใหม่ๆมาทำส่วนมากจะไปเก็บเอาแต่ของเก่าๆมาซ่อมมานะเอออันนี้เนี่ยได้ไม้ใหม่ๆอย่างนี้จะกลัวอะไรเนี่ยเอามาพิบแล้วเอามาปรึบเอามาปรึบมันก็ได้แล้วประตูน่ะแต่ส่วนมากหาแต่ของเก่ามาใช้ ได้แล้วเพื่อนๆ สุดท้ายเอาไม้ดีๆมามัน มันหนัก เพราะบานบานพับยายมันเล็ก เนาะ นี่ ไม่รู้ว่าจะได้ แกะออกอีกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ยายเลยทำไปเอาไม้เก่าๆมาทำเหมือนเดิม แล้วก็เอาตัวนี้มาแปะเอาเนี่ย มันจะได้ไม่หนัก <laughs> มาแปะเอาเนี่ย อันนี้ประกบอย่างดี ทำอย่างดีแต่หนัก ดูก่อนนะ จะได้แงะออกอีกละมั้งนี่ แงะก็ยาก ไม่มีค้อนแบบบ้านเราเนาะ นี่มาทำเลย เดี๋ยวทีนี้จะเอาไปดูมันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า น่าจะรับน้ำหนักไม่ได้อีกแล้วแหละ แต่ขี้เกียจแกะมากเลยเพื่อนๆเอ้ย อยากจะเอาไป ไอ้นั่นดูก่อน ใครจะมา ใครจะมาดึงให้ล่ะทีนี้จะได้ไข ข้างล่างไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจะ ข้างล่างยายจะ แงะออกอันหนึ่ง ทำคนเดียวโอ้ นี่ ทำแม่ง <laughs> ได้อยู่เนาะ ดูก่อน จะรับน้ำหนักว่า ว่าใครจะมาดึงให้ใครจะมาจับให้ล่ะทีนี้จะ เอาไว้ก่อน ตรงที่เป็นตา เดี๋ยวเอาตะปูเจาะ ตอกนิดนึง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ถึง ถึงเป็นเมียฝรั่งก็ทำเป็นเด้อข้างล่างเด้อ พอ เดี๋ยวจะเอาเลื่อนตัวนั้นลงก่อน แน่ ได้แล้ว ห้ามล้มทับหัวฉันนะ <laughs> ลงหน่อยนึง อะไร บิดแล้วเพื่อนๆเที่ยงกว่าแล้วเอาไก่เข้าบ้านแล้วไปหากินข้าวเสร็จก่อน เอาเออไม่เป็นไรหรอกตรงนี้มันจะได้แน่นอืม อืมดีแล้วแบบนี้ นี่ ผลงาน เออ ผลงานชิ้นโบแดง น่าจะไข่อีกฟองเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ยังไม่ได้เก็บไข่หรอก